สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ นี่วันนี้พามาชม พลับพลึงใบด่างค่ะ ต้นแม่ต้นใหญ่ สวยค่ะเพื่อน ปลูกอยู่ในกระถาง ต้นใหญ่มาก นี่ยายพรเพิ่งดึงอ่านั้นออกเป็นคราบขาว นี่คือหน่อเขานะคะ หน่อเขาเราสามารถไปขยายพันธุ์ได้นะคะ นี่ยายพรเพิ่งถอนหญ้าถอนนี้ออก นี่ค่ะ หน่อเขา อันนี้ต้นแม่พันธุ์ พลับพลึงใบด่าง สวยงามมาก ต้นใหญ่ ปลูกในกระถางนี้ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่ ดู ดูใบค่ะ ดูมือยายพร เนี่ย ใหญ่มาก สวยงาม ใบนี้คือหักหัก โดนฝนมากคืนเนี่ย รู้สึกใบจะหัก นี่ ก็จะหักเหมือนกัน นะคะเพื่อน พามาชมพลับพลึงใบด่าง ใบเขาใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนมาชมความสวยงามของพลับพลึงใบด่าง ชอบอะ ใบใหญ่มาก เนี่ยดูมือ มือยายพร ใบใหญ่มาก สวยๆ เพื่อนๆคะ เอ่อ สิพาเพื่อนๆมาดู เอ่อ นี่ค่ะ พวงคราม วันนั้นที่ เอ่อ ได้ลงคลิปไปเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ แต่วันนี้เขาเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อน สีม่วงเขาจะลดลงลดลงนี่ค่ะ จาก จากสีม่วงของพวงครามเขาจะลดลง เป็นสีออกครามๆแบบนี้ค่ะ เขาถึงเรียกว่าพวงคราม นี่ค่ะเพื่อน ดูความแตกต่างจากคลิปที่ผ่านมานะคะ วันนี้พวงครามเปลี่ยนสีเป็นสีแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้แก่นะคะ ดอก ดอกเขายังไม่นั้น เดี๋ยวถ้าหากว่าแก่จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้ม อันนี้สีเขาลดลงแล้วค่ะ นี่ค่ะพวงครามที่วันนั้นถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม ลงคลิปให้เพื่อนได้ชม วันนี้เปลี่ยนสีเป็นสีแบบนี้นะคะ ดูความแตกต่างจาก เอ่อ คลิปที่ผ่านมากับคลิปนี้ สีเขาจะต่างกันเลยค่ะเพื่อน ก็วันนี้ นี่ค่ะ เป็นสีนี้ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่แวะมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกันและกัน ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง กันทุกๆคนทุกๆครอบครัวจ้า ขอบคุณจ้า